เครือข่ายนักวิชาการเสียงประชาชนสรุปผลโหวตพบ 85% เห็นด้วยว่าสวควรเคารพเสียงของประชาชนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามเสียงข้างมากของสสโดยมีผู้โหวตถึง 3,487,313 ครั้ง ส่วนข้อเสนอแนะพบว่าอยากให้สวฟังเสียงประชาชนไม่ควรเกี่ยงงอนหรือบอกประชาชนอย่ากดดันเพราะเป็นเรื่องส่วนรวมที่ประชาชนเจ้าของประเทศมีสิทธิ์ส่งเสียงได้ขณะที่บทบาทของกกต.ในการเลือกตั้งครั้งนี้ประชาชนยังรู้สึกคลางแคลงใจมากที่สุดกกต.จึงต้องประกาศผลและรับรองสสให้ผู้คนเกิดความเชื่อมั่นอย่างเที่ยงธรรมไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งส่วนเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครสสหากผู้ใดมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนหรือมีคุณสมบัติต้องห้ามกกต.ควรประกาศว่าขาดคุณสมบัติตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งหากเลือกตั้งเสร็จแล้วมาประกาศย่อมเป็นความบกพร่องของกกต.ที่อาจถูกมองว่ามีเจตนาให้คุณให้โทษกับพรรคหนึ่งพรรคใดดังนั้นควรส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไม่ใช่ตัดสินเองเพราะจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาอย่างมากมาย ประชาชนในหลายพื้นที่ภาคเหนือตั้งความคาดหวังกับรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ป่าระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่รัฐให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดอย่างพื้นที่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่ที่ชาวบ้านถูกดำเนินคดีข้อหาสร้างบ้านอยู่อาศัยและโฮมสเตย์รองรับนักท่องเที่ยวบุกรุกพื้นที่ป่าจึงอยากให้รัฐบาลใหม่เข้ามาแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงเช่นเดียวกับที่บ้านนาเหล่าใหม่อำเภอเชียงดาวที่ผ่านมาถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและเกิดความขัดแย้งโดยกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำปิงขอให้รัฐบาลใหม่เร่งแก้ปัญหาคนกับป่าที่เกิดขึ้นทั่วประเทศไม่ต่างกับชาวบ้านในจังหวัดน่านและแพร่ที่หลายพื้นที่ยังมีปัญหาเรื่องที่ดินทั้งอยู่ในพื้นที่ป่าที่สปก.ต้องการให้ภาครัฐเข้ามาแก้ไขปัญหาเพราะที่ผ่านมาผู้แทนแค่รับปากแล้วก็หายเงียบไป จึงอยากให้รัฐบาลใหม่ใส่ใจกับปัญหาที่กระทบต่อที่ดินที่ทำกินของประชาชนโดยเร็วที่สุด